สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ตัวนี้เป็นโซนแคคตัสนะครับ เป็นชมรมแคคตัสหรือไม้อวบน้ำนะครับ ของโคราชนะครับ ที่งานเกษตรสุรนารีนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ เป็นงานเกษตรปี หกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมโซนแคคตัสนะครับเขาจะเป็นชมรมนะครับตัวนี้เป็นสำหรับชมรมที่ขายแคคตัสโดยเฉพาะนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแส้ม้านะครับ ถ้าจำไม่ผิด แคคตัสสิบห้าบาท ราคาดีมากๆเลยนะครับ นี่อากาเวทนะครับ เขาก็ทิ้งด่างสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ ปะการังสายลุงด่างนะครับสองร้อย ยี่สิบบาทนะครับ กุหลาบหินหนอนสปริงนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีแคคตัสนะครับสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยนะครับ ตัวนี้ก็กระถางเล็กก็มีนะครับสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยนะครับ กุหลาบหินนะครับ ตัวนี้กุหลาบหินน่ารักมากครับ ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ครับผม
ที่ใส่กระเช้าไว้ครับ
ไม่เสกไม่เสก ราคาลูกค้าหน่อยครับ
พอดีมาถ่ายคลิปให้ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
กระถาง หรืออันไหนครับ
อันตัวชุดนี้ครับพี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ราคาพี่ชื่ออะไรครับ
อ่า ลืมชื่อเนาะ อะไรนะ ไอ้ของป้าย
คล้ายๆดูดซับ
คาสุระ
คาซูล่านะครับ
ใช่ตัวนั้นแหละ
ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบมีกุหลาบหินดอกสวยมากนะครับ
อันนี้กุหลาบหินฮอลแลนด์
เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ลูกชุบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วกุหลาบหินไซส์นี้ล่ะครับพี่
ไซส์นี้สองร้อยห้าสิบครับเป็นกระถางเซรามิกครับ
สวยมากครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ
ตัวนี้จะรวมตัวรวมรวมสายพันธุ์ครับตัวถูกตัวแพง
ครับ ตัวนี้ราคาพี่ล่างสุด
ตัวนี้ก็สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ไม่เสกมีคืออะไรมาขายไหม
คืออะไรพี่
สวยมาก
ดูด้านหน้า
อ๋อตัวนั้นร้านพี่พาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ไม้คุ้นๆถ้าใครสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อที่เบอร์โทรนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมขายอยู่ที่ตลาดต้นไม้ฟ้าใสบ้าง
ตลาดต้นไม้ฟ้าใสด่านเกวียนนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อตัวนี้ add ไลน์ได้ไหมพี่
ได้ครับ
add ไลน์นะครับศูนย์แปดสี่
ติดติดต่อที่เพจร้านก็ได้ครับ เพจร้านคือชื่อร้านเลยครับ
อ่าชื่อร้านตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ ร้านแคคตัสโคราชนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วแต่กระถางขึ้นไปอ่ะ ก็ใช้เบอร์นี้
ตัวนี้เป็น สวยแปลกนะครับ
แต่ถ้าไซส์เล็กๆอ่ะ
ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ
สามสาม
มีช้างด้วยนะครับช้างไซส์ใหญ่ไซส์เล็กร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับแปดร้อยบาทครับ ด้านหน้าอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ ผมไม่ทราบชื่อนะครับต้องขออภัยด้วยครับ ตัวนี้เก้าร้อยบาทนะครับสีทองสวยมากครับ
อีกตัวหนึ่งว่าไม่ไม่
มาที่ตัวนี้อยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็หกสิบบาทนะครับ
เอาอีกคนแทนไปเลย
ตัวนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ดอกสวยมากครับขนนกขาวนะครับ
ไปไปมหาลัยก็เอาไปด้วย เออใช่
กระถางละห้าสิบบาทนะครับขนนกขาวนะครับ
ซื้อมาเก็บเลยทีนี้
ช้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ป๋าดูรดน้ำอย่างเดียว
ไลท็อปนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ
น้ำฉีดอย่างเดียว
ตรงนี้สวยมากครับ ตัวนี้นะครับเป็น คามิเน่นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับดอกสวยมากครับ ตัวนี้เป็นชื่อร้านนะครับ ลูกกอล์ฟนะครับ แปดสิบบาทนะ
เอาไหมครับเอ๊ะเอ๊ะแปดสิบเหรอ
อันไหนอ่านยากผมขออนุญาตไม่อ่านนะครับ เพราะว่าผมมองทางกล้องแล้วก็ตัวหนังสือแล้วผมอ่านผิดครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ่าแล้วแต่เดี๋ยวจะเลือกไปถาม
เดี๋ยวถ่ายใกล้ให้ท่านผู้ชมได้อ่านเลยนะครับ อันนี้สวยมาก สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เป็นสีม่วงๆสวยมากๆเลย ตัวนี้ก็สวยนะครับ มาที่ตัวนี้ครับ ราคาอยู่ คามิเน่นะครับหกสิบบาทนะครับ ดอกสวยมาก ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี้สี่สิบห้าบาทสามกระถางร้อยยี่สิบครับ มาต่อที่ร้านนี้ครับ มะพร้าวทะเลทรายครับ เรนต้านะครับห้าร้อยบาทครับ ตัวนี้ขายยกพอร์ตนะครับ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เตารัดนะครับ ตัวนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายนะครับ ไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ สูงมาก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาต่อที่ร้านนี้กันครับ ราคาอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ ไซส์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็มีไซส์ราคา ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ดอกสวยมากครับ ตัวนี้เป็นสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้สวยมากราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สีม่วงสวยมากๆเลยนะครับ ตัวด่างนะครับ โอ้ไปแยกได้เยอะมากๆเลยนะครับ ยิมโนด่างราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ราคาดีมาก นี้ราคาอยู่ที่พอร์ตละสามร้อย สามพันบาทนะครับ แผงคอไม้ยกพอร์ตนะครับ สี่พันบาทนะครับ ตัวนี้สามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้คางคกนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ แผงคอม้าทอง หนึ่งพันบาทนะครับพี่มีส่งออนไลน์ไหมครับ มีส่งออนไลน์ด้วยนะครับ สวนอยู่ที่ บ้านปาลังป่าลังนะครับตำบลสำริด อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทรนะครับติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยแล้วก็มีไลน์นะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ชมที่ร้านอื่นต่อนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ขนนกนะครับ มีเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้แปดร้อยบาทนะครับ ช้างไร้นามนะครับราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็น ยิมโนนะครับ แอล วี Hybrid นะครับราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้หกสิบบาทนะครับ มีด่างด้วยนะครับแปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาท กล้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้แมมแม่เท่านะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต่อที่ร้านนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น ราคายี่สิบบาทตัวนี้ราคายี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ราคา
อันไหนคะ
ตัวนี้ครับ
เอาเยอะเดี๋ยวลด
ใช่ค่ะอันนี้ยี่สิบอันนู้นสามหัวร้อย
<laughs> อันนี้สามสิบห้าบาทนะครับ
เอารถเยอะๆเอารถเอาเยอะๆเดี๋ยวลดให้อีก
หน้ามันจะขาว
<laughs> รับเยอะนะครับลดได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ
ๆน่าจะอยู่ในถังอะเดี๋ยวไปตัก
เอ็กโตด่างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อุ้ย ยังเลยเหรอ ยังไม่มีแบงค์ ทำไมมันรกจังเลย
ตัวนี้เป็นไม้ใหม่ใช่ไหมครับพี่
ไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ตอนตอนนี้ไม้ไม้กระแส
ไม้กระแสนะครับ
ใช่ตอนนี้ราคากำลัง แรง
ราคาแรงนะครับตอนนี้ หนึ่ง
ดูต้นไม้
พันสองร้อยบาทนะครับตัวนี้ก็หนึ่งพันสองร้อยบาท
ตัวนี้เป็นเว้าปลาดาวค่ะ
เว้าปลาดาว
ถ้าไม่ได้ติดป้ายสีม่วงอะค่ะก็จะราคาห้าร้อยบาททุกต้น
ครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาท ตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ
ไปซื้อข้าวปลาแกะ เมื่อคืน
นอนอยู่ไหน
ตัวนี้ หกต้นร้อยนะครับ
ไปประมาณ
วันนี้ออกไปซื้อของเซวันเมื่อวานตอนเย็นเพิ่งจะได้กิน เจริญนะ
ซื้อมา
นี่พ่อค้านี่ก็อยู่เซวันนะเนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs> ครับ
เออ
อ๋อ
สุดหล่อประจำตลาด
ดูได้ค่ะ อันนี้หกต้นร้อยเป็นไม้ตลาด
พี่เจง
มีราคาส่งนะ
พี่เจงก็มาเที่ยวด้วยนะครับ <laughs> มาเที่ยวหรือมาขายครับพี่
ที่พาลูกชายมาสอบสัมภาษณ์ที่มทส
ครับ
แล้วฝากติดตามช่องผมด้วยนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง เจ๋ง
ก็เจ๋งไหมนะ
จอเจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่นะครับ
ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอก
<laughs> ติดตามแต่ว่าไลฟ์บ่อยเนาะพี่ เพจใช่ไหมครับ เพจ Facebook นะครับ
ที่เพจที่เพจที่เพจ
สามารถติดตามได้นะครับ แต่วันนี้พี่พี่เจ๋งไม่ได้มา ไม่ได้มาเซฟวันนานแล้ว
อันนี้ร้านเพื่อนกัน ได้ร้านเพื่อนกัน
ว่างๆมานะครับพี่
กลัวจะไม่ว่าไง อยากมาอยู่มาอยู่
<laughs> ว่างว่าง ดอกสวยมากๆเลยนะครับ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ตัวนี้เป็นถ่ายคลิปครับพี่ กุหลาบหินก็มีนะครับ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้สองร้อยบาทนะครับ ที่มีเอ่อมีป้ายนั้นไหมครับ ชื่อชื่อร้าน
เนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ได้เลย
มองเห็นไหม
เห็นไหมเนาะ นี่นะครับ
บันนี่แคคตัสค่ะ
ครับ ศูนย์ หกหนึ่งห้าหนึ่งห้า ศูนย์ห้าศูนย์ห้านะครับ
ค่ะอันนี้พี่เดชนะคะ
ครับ ชื่อพี่เดชนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ
สวนบันนี่แคคตัสที่ปากช่องค่ะ
อยู่ที่ปากช่องนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อหาได้เลยนะครับ มีจะส่งออนไลน์
มีลานกลางเต็นท์นะคะที่สวนเป็นลานกางเต็นท์มีคาเฟ่
อ๋อ สามารถไปชมได้นะครับ
ราคาเบาๆ
สวยมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ มาที่ฝั่งนี้กันนะครับ ราคาอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ สวยมากๆเลย อันนี้สวยมากเลยนะครับ
ไม่เต็ม
ตัวนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้เป็นราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะครับ ตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ ตัวนี้เป็นไลท์ท็อปก็มีนะครับ ราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้ก็สามสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็มาที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแปดสิบบาทนะครับ ไซส์นี้อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะครับ มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีเพจ
มีเพจนะครับ อยากได้เป็นเบอร์ add ไลน์ด้วยนะครับ
add ไลน์ ถ้าเบอร์ add ไลน์เป็นเบอร์อะไร
เบอร์ add ไลน์เบอร์
ศูนย์แปดแปดห้าแปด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 ห้าหนึ่ง
ศูนย์แปดแปด ห้าแปดแปด แปดแปดห้าหนึ่งนะครับ ชื่อสวนอะไรครับ
อันนี้เพจสวนครับ
นี่นะครับเพจสวนสามารถติดตามที่เพจได้นะครับ มาจากที่ไหนนะครับ
โคราชครับ
อำเภอโชคชัย
อยู่อำเภอโชคชัยเลย
อยู่ครับอยู่อำเภอโชคชัยนะครับ ขอบคุณครับ
เส้นสวนสัตว์
เส้นสวนสัตว์ครับ
ในหมู่บ้านสัตว์เร็วก่อนถึงวิทยาลัยเทคนิค
อ๋อครับผม เดี๋ยวผมขึ้นพิกัดให้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ อันตัวนี้แปลกมาก
ชื่อมกไหม ชื่อมกเป็นฮาวาเทียชนิดหนึ่งหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คือเท่าไหร่ อันนี้อยู่สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบครับ มีส่งออนไลน์ใช่ไหมครับ ส่งออนไลน์
มีมีมี
ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ
ทักมาที่เพจได้
ทักมาที่เพจหรือโทรติดต่อหาได้เลยนะครับ ฮาวเทียนะครับ ยี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับยี่สิบห้าบาท แล้วก็ราคาด่างก็เริ่มที่ยี่สิบห้าบาทมีหลายราคาราคาด่าง
ใครชอบไม้แนวนี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อหาได้เลยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้เป็นเซตนะครับ เซตสวนถาดนะครับ สามร้อยบาทนะครับ
เป็นไลท็อปครับตัวนี้
ไลท็อปสวนถาดนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมมีแต่ชื่อ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของให้
อ๋อ เดี๋ยวยังไงก็ใครใครสนใจก็แคปแคปมาทักมาถาม
ใช่ถ้าสนใจแคปแล้วก็ทักถามในเพจได้เลยครับ
ครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ ก็ใหญ่มาก
เช่นกัน
อันนี้ก็สิบห้าบาทแล้วครับ
ครับผม
โหหัวใหญ่มาก คุ้มมากๆนะครับ อิรุซามูไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
อิรุซามู แล้วก็มีตัวนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับ สูงนะครับ ต้นสูงแล้วนะครับ
อันนี้เป็นเก๋งจีนครับ
เจ๋งจีนนะครับ
เก๋งจีน
เขามีดอกไหมครับ
ใช่มีดอกมีดอก แต่ถ้าเป็น
อ๋อนี่นะครับ ดอกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้
ป้ายไปปัก แล้วก็จะมีของที่เป็น original ของสวนโคราชเองค่ะ
ครับ
เป็นไฮบริดของที่สวนเองทำเอง หน้าตาก็จะแตกต่างกัน ตามป้ายที่ต่าง
ถ้าถ้าเห็นในในท้องตลาดที่ขึ้นต้นด้วยด้วยโคราชหรือว่าลงท้ายด้วยโคราชคือของที่สวนเรา
ครับ ครับ อ๋อ ที่สวนทำไม้ไฮบริดเยอะนะครับ
ใช่ อ๋อที่ดังๆก็จะมี ที่ดังๆที่ไปดังในญี่ปุ่นก็มีเลือดนกโคราช
ครับ
โคราชกินสัน
ครับ
มันก็จะมีไฮบริดหลายๆตัวครับเนี่ยมาส่วน
ตัวนี้ราราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ต้นที่ห้าสิบบาท
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ
ไฮบริดนะครับไฮบริด
ถ้าชอบดอกสวยๆมาดูได้ค่ะ
มีหลายสีสันมากๆเลยนะครับ
ครับ
ใครชอบดอกสีแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชื่ออะไรนะครับ
มีชื่อดีไค
มีดอกไหมครับตัวนี้
อ๋อดิอ๋อตัวนี้ชื่อ ไชแนนชัมมาเรียเนียนัมครับ
เนี่ยลูกให้พี่ก็ดูดอก
ตัวดอกเขาจะเป็นดอกชมพู
อ๋อเขาจะย้อยแบบนี้ด้วยนะครับ
เห็นดอกไหม
อันนี้หุบแล้ว อันนี้บานนานแล้วปกติสีเขาจะสดกว่านี้เขาจะเหลืองเขียวเหลืองอมเขียว
ครับ แปลกมากครับ ไซส์นี้นานไหมครับกว่าจะได้ขนาดนี้
ไม่นานครับตัวเนี้ย
ไม่นานครับพวกนี้
เป็น
ตัวเนี้ยค่ะ
ปีหนึ่งก็ยาวเป็นเมตร
ประมาณหนึ่งปีนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
นี่เป็นสีรุ่ม สีรุ่มกุหลาบอี
ซีรุ่ม
สีลุ่ม
เป็นเอ่อเป็นประเภทกุหลาบหินชนิดหนึ่งเขานิยมปลูกกันทำเป็นฟอร์มกออยู่รวมกันสวยๆดอกก็จะเป็นดอกเล็กๆสีขาว
ครับ น่ารักมาก มีดอกด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท ราคาดีมาก ตัวนี้เจ๋งจีนใช่ไหมครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไซส์นี้ มีดอกสีนี้นะครับ
ถ้าเป็นตัวก้านยาวๆนี้จะเป็นดอกเล็กๆอย่างนี้ ดอกเขา
ครับ ตัวนี้คือฟอร์ม ฟอร์มใหญ่ใช่ไหมครับ
ฟอร์มกอใหญ่ๆใช่ครับ
ครับ ฟอร์มกอใหญ่ขายไหมครับ
ตัวนี้อยู่แปดร้อยครับ
แปดร้อยบาทนะครับ
ใช่
ใหญ่มาก
ตัวนี้จะเป็นไม้ตลาดแต่ไม่ใช่ของสวนเรา
ครับ
อันนี้ตะมุตะมิเนาะ
<laughs>
นานแล้ว
อันนี้ตะมุชื่อตะมุตะมิโคราช
อ๋อ ชื่อสมุทมิ
อ่าโคราชตะมุตะมิ
ชื่อน่าน่ารักสมชื่อนะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวทะเลทรายตัวหนึ่งค่ะชื่อ คิว ดี เรน ที ไอ
โอ้ ไม่เคยเห็นครับ ผมเพิ่งเคยเห็นอันนี้จริง
อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเหมือนกัน อันนี้ชื่อฮอลวูดฮอลวูดไอก็น่าจะมีอยู่ตามท้องตลาด
ๆ ครับ แล้ว แล้วไซส์นี้ราคาเริ่มต้นที่
ตัวนี้เริ่มต้นที่แปดสิบครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาท
แปดสิบ
อ๋อครับ
ตัวเนี้ยมันจะมีอยู่สองสีครับโคนโคนต้นจะมีสีม่วงกับสีเขียว สีม่วงก็จะสวยๆหน่อย
แปลกมากครับผมไม่เคยเห็นอันนี้สวยนะครับ
อันนี้ล่าสุด
อันนี้ทำขึ้นมาล่าสุดนะครับ
ใช่
สวยดอกสวยมากครับ
แต่พี่คุณ พี่คุณ
ที่กุล
ครับ
ครับ
เป็นชื่อชื่ออาป้อม
ครับ
พี่คุณกับสเตน
มะพร้าวทะเลทรายไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
เป็นตัวธรรมดา อันนี้จะเริ่มที่สามสิบบาทครับ
โอ้ราคาดีมาก
ถ้าชอบ ถ้าชอบโขดอ้วนๆใหญ่ๆก็จะเป็นใบทรงกลมเลยครับ
นี่นะครับแล้วจะมีใบแบบกลมๆด้วย
ใช่ใบกลมเขาจะโขดสวยโขดอ้วนๆ อันนี้ที่บ้านใช้น้ำบาดาลนั้นมันเลยเป็นคราบขาวๆแต่ว่าถ้าเอาไปรดน้ำประปาเดี๋ยวก็หายครับ
ครับ
โขดอ้วนๆ เอาไปจัดสวนผักได้สวยๆ
น่ารักมากเลยครับ
ยังไม่มีกำมะหยี่เลย
ก็ไม่มีอยู่ต้นเล็กหนึ่ง
กุหลาบหินนะครับสิบห้าบาท
ครับ
ราคาดีมากครับ
ไปอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวได้นะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
แวะมาชมได้เลยนะครับหรือจะไปชมที่สวนก็ได้นะครับ กุหลาบหินราคาสิบห้านะครับไซส์ใหญ่สามสิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ของสวน
ตรงนี้ อ๋ออันนี้อีกสวนหนึ่ง
ใช่
ครับ
ดูได้เลยครับดูได้เลย อันนี้ก็ยิมโนด่างสวยๆเลยครับ ราคาถูกมาก
แล้ว
ไซส์โกอย่างนี้ก็ได้อยากเอาไปแคะหน่อชำได้เลย
คุ้มมากนะครับบอกเลยว่าราคาดีมาก หางลิงหางสิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ห้าสิบบาทนะครับ
นี่แอสโตฟอร์มกอก็มีครับแอสโต
ไปดูก่อน
เอ่อ หน่อ
และตัวฟอร์มกอสามสิบห้าบาท
คาบุโตะซูเปอร์คาบุโตะก็มีครับ
ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เป็นแอสโตไม่แน่ใจว่าเป็นคูโบกิหรือเปล่า เอ่อแอสโตกิ่งที่เขาเรียกแอสโตกิ่ง
แต่สวยมากๆเลยนะครับ
ครับปกติแอสโตเนาะเขาจะไม่มีกิ่งไม่มีอะไรนี้แต่ตัวนี้จะมีกิ่ง
ครับ สวยและแปลกมากเลยครับ ขอบคุณครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาทางสวนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เขาซื้อหมดเหรอ
ถ้าใครสนใจนะครับไม้ที่สวยแคคตัสที่สวยก็สามารถติดต่อหา ทางสวนได้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะ ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอะไรอีกรอติดตามนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ สวยมากๆเลยนะครับ